สวัสดีไอ้พวกหัวโปกชั้นเจ๊โฉมโคมเขียวพร้อมจะปั่นกันหรือยัง
วันนี้นะคะทุกคนเจ๊ชมคมเขียวและบักนัสแอร์ไลน์จะพาทุกคนไปที่สนามแข่งรถกันจ้ากับ Speed Winner นะคะ โอ้โห เห็นเกมนี้แล้วนึกถึงหนังเรื่องนี้เลยเธอ ถ้าฉันร้องเพลงขึ้นมาโน้ตตัวแรกนี่เธอต้องรู้แล้วนะ ตึง ตึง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  มีใครรู้ปะ นี่คือฉันแบบว่าร้องด้วยจิตวิญญาณของนักร้องเลยนะเธอ มีใครนึกออกไหม เรื่องนี้ไงเธอโตเกียวดีบ้า มีใครเกิดทันมั้งไหมเนี่ยเอมานิกุโนอานาชิกะนิกุโปอานาเกตตะตะเกียฮามานิฮานิงยออะอะอะโย อย่างเงี้ยเธอเขาก็ร้องแบบนี้จริงๆนะ นี่คือฉันแบบอื้อหือลอกเลียนแบบมาสุดพลังเลยนะจ๊ะ โอ้โห และเกมตอนนี้คือดูท่าทีว่าจะเกลือนะ วันนี้ดูท่าจะเกลือนะเธอมาสนามแข่งรถทั้งทีนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆปรับ bet ขึ้นไปดีกว่า ค่อยๆปรับ bet ขึ้นไปแล้วก็ให้มัน auto ไปดีกว่าเนาะแผนในวันนี้ของเรานะคะ ปรับ bet step เทพนี่เป็น step เจโฉมนะคะ คือเราก็ค่อยๆปรับ bet ขึ้นแล้วก็ให้มัน auto ไปนะ ในระหว่างนี้เราก็คือจะต้องแต่งตัวเป็นแบบสาวพริตตี้ยั่วๆนึกออกปะตามสนามแข่งนึกออกปะนี่เจก็แต่งตัวมาแบบเข้าธีมเข้าสนามเลยเธอใช่ไหมล่ะเกาะอกดันนมขนาดนี้นะคะ เฮ้ยเฮ้ยมันเกือบได้แล้วเปล่าวะ อันเนี้ยทำไมมันไม่ได้วะ คือฉันจะต้องทำยังไงอะ ทำยังไงถึงจะได้ใจเธอมานะฮะ Speed Winner เออ ปรับ bet เพิ่มก่อนเลยนะคะ ไม่เป็นไรเพราะว่าเจก็คือมีความพยายามในการแต่งตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ ยั่วๆนะ แล้วก็ยืนโบกธงเธอ เราต้องยืนโบกธงสวยๆ เธอเคยเห็นแบบว่าพริตตี้ในสนามแข่งไหม อันนั้นคือเป็นความใฝ่ฝันของเจเลยนะ เออ ฉันอยากจะแบบยืนแล้วก็นับ three two one แล้วก็ฟืบ แล้วเขาก็แบบบรื่นรถกันไปอะไรแบบเนี้ยเธอ นี่คือความใฝ่ฝันของเจเลยนะ แต่ว่าคือดูดูมันก็บวกมาทีละนิดทีละนิดเนาะ เพราะอันนี้เราปรับ bet เป็นห้าสิบแล้วนะคะ คูณสามมานะจ๊ะ ไม่เป็นไรวันนี้เราก็ต้องแบบใจเย็นๆ เราต้องใจเย็นๆนะคะ แม้ว่ารถจะแรงแค่ไหนก็ตามมันอาจจะแหกโค้งไปได้ถ้าเราใจร้อนนะ เออ ดังนั้นเราห้ามใจร้อนเลยนะคะทุกคน มาอยู่กับเจ๊ต่อ นี่ปรับ bet เป็นร้อยหนึ่งแล้วนะ ฉันปรับเป็นร้อยหนึ่งแล้วนะจ๊ะ ฉันจะได้อะไรมาเป็นแบบ เป็นกอบเป็นกำไหมวะวันนี้นะ เออ หรือว่าแต้มบุญฉันหมดวะ ฉันจะต้องทำบุญเพิ่มเหรอวะ หมดเร็วมาก หมดเร็วมากแม่ เอาไง ปรับเป็นร้อยยี่ไปหรอ ปรับเป็นร้อยยี่ไปหรอพวกเธอนะคะ แล้วก็ในระหว่างนี้นะ เราก็ต้องแบบเป็นพริตตี้ เราก็ต้องยืน dance ปะ เราต้องยืน dance แล้วก็แอมมันนี่คือโนอันนามากันนี่คือโนอันตะกายโย อะไรอย่างเงี้ยใครไม่เคยฟังเพลงนี้นะไป search เลยนะเธอเพลงของโตเกียวดริฟต์บ้ามันแบบอืมถูกใจใส่รื่นๆมากมายนะคะ โอ้ย นี่คือมันได้มาแบบว่าทีละนิดทีละนิดเนาะ นี่อ่ะบวกมา สองพัน กว่าเริ่มมาละ เริ่มมาละเธออุ้ยคูณหกมาเขาก้อนโตนะจ๊ะตายละการโบกธงของเจนี่มีผลนะการแต่งตัวของเจก็คือมีผลนะเธอต่อการแบบเข้ารางวัลก้อนโตนะคะทะลุ สามพัน ไปแล้วจ้ะแม่จ๋า สี่พัน กว่าแล้วจ้ะแม่จ๋าโอ้โห เครื่องแรงเวอร์นะคะตอนนี้เฟอร์รารี่ก็คือแบบว่าซิ่งแรงทะลุมิติไปแล้วนะคะ ห้าพัน กว่าไปแล้วจ้ะเธอจ๋าตอนนี้นะจ๊ะ ตายแล้วอุ้ย หกพัน กว่าแล้วเธอ โอ้โห นี่คุ้มค่ากับการแต่งตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ ยั่วๆของเจมากเลยนะ เจ็ดพัน กว่าแล้วจ้าพวกเธอจ้าโอ้โหตายตายตาย เอ้ยเธอ Windows มาแจ้งเตือนอะไรเขารู้หมดเลยว่าฉันใช้ Windows ปลอมบวกมา หมื่นสามพัน จ้าโอ้โห จุดนี้ จุดนี้เจว่าเจพอใจแล้วนะคะเฮ้ยเฮ้ยแถมแถมฟรีด้วยการเข้ารอบหมุนอีกอือหือมาเลยมาเลยถูกใจใส่แงนเลยนะจ้าแงนแงนแงนไปเลยจ้าพี่จ้าโอ้โหคูณสามเธอคือแบบเห็นปะ ตอนแรกๆคือเหมือนจะเกลือๆใช่ไหมแบบไม่ค่อยได้อะไรได้มากก็เออทีละนิดทีละนิดแต่บทมันจะได้โอ้โหคูณสิบหกนะคะบทมันจะได้มันก็คือได้เลยได้เลยแล้วก็เข้ารอบหมุนฟรีมาอย่างแบบแอะงงๆแบบแอะเข้าแล้วเหรอเข้าได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยคูณยี่สิบแล้วมาเลยเข้าก้อนโตไปเลยจ้าแงนแงนแงนโอ้โหตายแล้ว เธอบอกแล้วต้องใจเย็นๆบวกมา เจ็ดพันสี่ร้อย จ้าตายแล้วเธอเอ้ย Speed Winner นะคะเธอตามมาเล่นกันได้นะคะแต่ว่าต้องใจเย็นๆเนาะอย่างที่บอกเนาะแล้วก็ร้องเพลงรอ dance รอไปนะจ๊ะอามันนี่คือโนโตโกโยโกโยอะไรอย่างเงี้ยเธอเข้าใจไหมเธอฉันเป็นโตเกียวดริฟต์นะสวยๆใสๆคูณสามสิบสามมาโอ้โหเข้าก้อนโตจ้ะ เข้าก้อนโตจ้า บวกมาอีกเท่าไหร่เนี่ยเธอบวกมาอีก สามพันห้าร้อย อุ๊ย คือเลิศนะ คือเลิศนะปั่นลอยยี่นะคะแล้วตอนนี้คือแบบกำไร กำไรแล้วนะคะมาดูรางวัลรวมเธอบวกมาหมื่นหนึ่งโอเคนะใครอยากตามมาเล่นนะคะก็คลิกลิงก์ตามที่เจ๊ปักหมุดไว้ได้เลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งลิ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 งด้วยนะจ๊ะวันนี้เจ๊ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะมั่ว